สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าผู้ที่ให้เกียรติติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับของณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับณัฐก็พามาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับโรตารี่นะครับหรือตัวตัดหญ้านะครับก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับหรือว่าใครต้องการนะครับรถเกี่ยวมือสองรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเราก็มีวางจำหน่ายนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับใกล้หน้าลงนาแล้วนะครับท่านใดที่มองหารถมองหาอุปกรณ์อยู่นะครับก็เชิญแวะมาชมสินค้าได้ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับสองเบอร์โทรหลักที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับรถทุกคันนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับเราไม่มีการผ่อนดาวน์หรือจัดไฟแนนซ์ลิสซิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับวันนี้เรามีรถ ที่จะมานำเสนอนะครับให้ลูกค้าได้ชมหลายคันหลายรายการนะครับเป็นเกรดพรีเมียมก็มีนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้นะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นรถที่เหมาะกับเกษตรกรนะครับที่มีกำลังทรัพย์น้อยนะครับแต่ว่าหารถนะครับขนาดพวกรถสามสูบรถไถขนาดกลางๆเนี่ยไว้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยเครื่องยนต์จะเป็นสามสูบนะครับสามสิบสี่แรงม้าพวงมาลัยจะเป็นแบบ power ครับสามารถปั่น พี ที โอ นะครับใช้โรตารี่นะครับหรือว่าดันไถได้นะครับตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทคือไปสภาพนี้นะครับการันตีเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบคลัตช์ต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับก็มีซีลรั่วอยู่บ้างนะครับแต่ท่านใดที่อยากให้เราเก็บงานเก็บซีลนะครับเก็บรายละเอียดให้นะครับเก็บจุดรั่วซึมต่างๆให้เนี่ยตัวนี้ช่างนั้นขออยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทนะครับแต่ท่านใดอยากได้แบบสวยคลิกเลยนะครับเอาทำสวยรอรับรถอยู่ที่บ้านเลยนะครับก็เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับเก็บสีใหม่รอบคันนะครับยางนะครับสวยทั้งสี่เส้นอยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับราคาตามสเต็ปเลยนะครับตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับตามสภาพนี้ก็ สิบเก้า ห้าพัน นะครับถ้าวันนี้นะครับมีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวนะครับคันนี้ให้ดูนะครับสามสิบสี่แรงนะครับจบไปสำหรับตัวแรกนะครับเล่มทะเบียนครบปีห้าสองนะครับเล่มทะเบียนครบปีห้าสองนะครับรถสวยหน้าใบมีดเต็มนะครับ จุดต่างๆนะครับท่อนคลัตช์ก็ ยังเดิมนะครับท่อนคลัตช์ก็ยังเดิมนะครับใช้งาน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะครับ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงมาตัวถัดมานะครับที่จะแนะนำนะครับตัวนี้จะเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ สวยๆเลยครับลูกค้าเป็นรถเกรดพรีเมียม ตัวนี้เป็น แอล สามสอง ตัว หนึ่งแปด นะครับ รถจดทะเบียนปี หกสอง นะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ดูนะครับ หน้าใบมีดนะครับ ยางนะครับ สวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ตัวนี้ ช่างณัฐเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีเบาะนะครับ ตัวนี้อ่าก็มันหลุดจากขอบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจัดการเก็บขอบเบาะให้ใหม่นะครับ แล้วก็คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง โอ้โห ใช้งานน้อยจริงๆนะครับ เกรดพรีเมียมมากๆนะครับ ดูนะครับ ท่อนคลัตช์เดิม หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับ ยางเดิมนะครับ ยางเดิม นะครับ ลูกหมาก ซีลลูกหมากต่างๆนะครับ ซ้ายขวาต่างๆเดิมนะครับ พวกนี้หมดกังวลได้เลยนะครับ ลูกค้าสำหรับตัวนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ การสึกหรอน้อยนะครับ ใช้งานแค่สองปีนะครับ พวกท้ายพวกอะไรยังไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานห้า นะครับ ดูนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ซีลกาวยังไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็จะเป็นรถ สามสิบสอง แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ เป็นรุ่น L นะครับ เป็นรุ่น L นะครับ รุ่น L เนี่ย ก็คืออุปกรณ์มันจะใช้ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ รุ่น L ตั้งแต่ สามสิบ อ่า สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก อุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกันนะครับ โรตารี่เม็ดหกเหมือนกัน อ่า มันจะต่างกันแค่ตรงนี้ครับ อ่า สาม อ่า สามสอง กับ สี่ศูนย์ ก็ต่างกันแค่ยาง ยางหลังกับยางหน้าแค่นั้นครับ ยางหลังตัวนี้จะเป็น สิบสามจุด เอ่อ สิบเอ็ดจุดสองขีดยี่สิบสี่ นะครับ ขอบยางไม่จะต่างกันแค่นิ้วเดียวครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ อ่า ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เล่มทะเบียนครบนะครับ ใช้งานพันชั่วโมงนิดๆนะครับ อ่ะ ถัดมาครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรถบิวนะครับ รถปรับสภาพนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับลูกค้านะครับ ตัวนี้ช่างณัฐเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ ยางหลังนะครับ เดิมๆนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าใบมีดนะครับ ต่างๆเต็มนะครับ ช่างณัฐก็แถมท่อซิ่ง แถมหน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาท ไปพร้อมกับผานพรวนนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ สามารถพร้อมส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดี การันตีรอเล่มทะเบียนนะครับ สี่สิบห้า วันทำการนะครับ ท่อนคลัตช์ช่างช่างณัฐก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งาน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ ห้า ใบ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ข้างพวงมาลัยนะครับ รถรุ่นใหม่นะครับ เครื่องยนต์ Direct นะครับ ตัวนี้ปี หกหนึ่ง นะครับ ปี หกหนึ่ง นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ดูงานนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้แค่โดนฝุ่นเฉยๆนะครับ อ่า ฝนตกใส่ก็โดนฝุ่นนะครับ แผ่นหลังคานะครับ พวกระบบไฟต่างๆ ทางทีมช่างเราก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกเช่นกันนะครับ อ่ะ มีอีกหนึ่งคัน ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ช่างนัดเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะครับ ช่างนัดจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งหมดสี่เส้นเลยด้วยกันนะครับ อ่า หน้าหนึ่งคู่ หลังหนึ่งคู่นะครับ อ่ะ หน้าใบดันเต็มนะครับ ดูรายละเอียดคร่าวๆก่อน รถเดิมนะครับ ยางเดิมจากโรงงานนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ล้อหน้ายังไม่เคยมีการเปลี่ยนซีลนะครับ ลูกหมาก ราวลูกหมากยังเดิมๆนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ราวลูกหมากเดิมๆทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ รถไม่เป็นสนิมนะครับ แคสซีต่างๆไม่ผุนะครับ สีสันห้องโดยสารสวยนะครับ สีสันบอดี้สวยนะครับ แผ่นหลังคานะครับ ช่างนัดเปลี่ยนให้ใหม่นะ คันนี้นะครับ สี่แสนห้าหมื่น เปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่ด้วยนะครับ คันนี้ใช้งาน สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์ยังเดิมนะครับ มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Heavy นะครับ ท้ายนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลครับ ท้ายยังไม่เคยแกะนะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะครับ เราแถมท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้อีกหนึ่งหลังนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้รถปีใหม่ๆนะครับ จดปี หก หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สองคันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถจดปีหกสี่ทั้งคู่นะครับ รถสวยๆนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ รถเนี่ย สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ยังมีวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์อยู่เลยนะครับ ใครต้องการรถใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาททั้งคู่นะครับ อ่ะ รถสวยเดิมนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับ กาวนะครับ ไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลล้อหลังต่างๆนะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์น่าจะเหลือครบนะครับ ใช้งานอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงนะครับ ศูนย์รับประกัน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงนะครับ ยังรับประกันอยู่ที่ศูนย์นะครับ อ่า สวยมากๆนะครับ ไม่มีที่ตินะครับ อ่า ใครที่ต้องการนะครับ รถเกรดพรีเมียมนะครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี นะครับ เป็นตัว Special นะครับ ก็จะต่างกันยังไงนะครับ สำหรับสองตัวนี้นะครับ ก็ต่างกันที่แก้มนะครับ แก้ม แล้วก็จะเพิ่มเติมก็จะมี อ่า ตัวชาร์จแบตโทรศัพท์กล่องเครื่องมือที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดต่างๆ จุดอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผลิตปีใหม่ขึ้นมานะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีหกสี่นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ใครที่ต้องการรถใหม่ๆ สภาพเหมือนมือหนึ่งนะครับ ก็จัดเลยครับ มีเงินสดนะครับ ตัวนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี ใช้งาน หกร้อย กว่าชั่วโมงครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ สภาพสวยนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ สีสันเนี่ยดูนะครับ ผ่านกล้องโทรศัพท์เนี่ยสะท้อนเงาๆเลยครับ อ่า อ่า ดูครับ จอดเทียบกันกับ ห้าสิบ นะครับ สีจะเงาวิบเลยนะครับ หน้าใบมีดครับเต็มนะครับ น็อตล้อยางนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับยางเนี่ยยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยมากๆนะครับ จุดต่างๆนะครับ คลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ ประกันก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็ใช้งานหกร้อยสามสิบห้าชั่วโมงนะครับชั่วโมงไม่หนีกันครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับ สองสองห้า อี Heavy นะครับท่านใดต้องการอุปกรณ์สามชิ้นนะครับจัดไปเลยครับตัวนี้นะครับที่ เอ่อ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับถ้าเอาแค่หน้าหลังก็อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะครับเราเอาคันไหนก็ได้นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี ตัว Special เหมือนกันนะครับรถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับประกันศูนย์เหลือๆนะครับตัวนี้เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับถัดมาครับถัดมานะครับ อีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามานะครับก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ห้าสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาดสี่สูบสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับคันนี้ก็สวยๆนะครับ ตัวนี้ช่างนัดรวมปรับสภาพเก็บงานให้นะครับลูกหมากเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็อยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางเต็มๆทั้งสี่เส้นนะครับสีกระทะล้อเดิมๆนะครับพวกสีคันล่างเนี่ยเดี๋ยวช่างนัดเก็บให้ใหม่นะครับดูสีแก้มพวกนี้นะครับสวยนะครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับ กระทะล้อนะครับต่างๆสวยนะครับสีสันห้องโดยสารยังสวยนะครับ อันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับเป็นผานกระทู้นะครับมันที่จริงเป็นผานห้าใบนะครับ อ่าถอดออกกระทู้หนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ ห้าแสนสอง นะครับ ห้าแสนสอง ช่างนัดให้ผานพวนใหม่หนึ่งพวงนะครับผานพวน เอส พี เค ใหม่หนึ่งพวงผานพวนยี่สิบสี่นิ้วนะครับให้ผานพวนใหม่ไปเลยนะครับราคา ห้าแสนสอง นะครับท้ายถั่วสวยนะครับ นะครับชุดท้ายสวยมากๆนะครับ อ่ะ ห้าแสนสอง นะครับคันนี้นะครับช่างนัดให้ผานพวนใหม่นะครับพร้อมปรับสภาพนะครับพร้อมเก็บงานให้นะครับอ่ะสวยๆนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว เอส พี นะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าเป็นสี่สิบเจ็ด Special นะครับอ่า สองเพลา โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้นะครับก็ เป็นรุ่นรองมาจากห้าสิบนะครับห้าสิบนะครับพัฒนามาจาก สี่สิบเจ็ด เอส พี นะครับก็ระบบต่างๆเหมือนกันนะครับเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้นะครับยางสวยนะครับทั้งสี่เส้นนะครับยางสวยทั้งสี่เส้น ระบบจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ราคาที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับไปตามสภาพนี้เลยนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้จะเป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับห้าสิบแรงม้านะครับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะครับใครที่สนใจจริงๆนะครับมาต่อรองราคากันได้นะครับตัวนี้ไม่มีใบแจ้งเกิดนะครับไม่มีเล่มทะเบียนนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับช่างนัดก็ปรับสภาพนะครับทำสีให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมต่างๆให้เรียบร้อยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ อ่ะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ชั่วโมง ยางใหม่ๆเลยครับ อ่า มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ห้าใบนะครับ ชุดท้ายนะครับ สวยนะครับ เสื้อแขนหลังไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้ไฟธงไฟท้ายนะครับ แผ่นหลังคานะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา อ่า สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคาย่อมๆเลย สามแสนหกหมื่น บาท ได้ถึงรุ่น เอ็ม แล้วนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น สามสิบสี่ แรงม้านะครับ อ่า เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ สองเพลา โฟร์วีล นะครับ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนนะครับ ครบเหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจก็ จับจองกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวมีรถอยู่ด้านหลังอีกนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังสีเดิมๆ แห้งมากๆนะครับ อ่า สามสิบสี่ เข้าแล้วนะครับ มีให้เลือกอยู่สองคันนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ผานจะเป็นของเปงจิวนะครับ ผานพวนห้าใบนะครับ ท้ายสวยด้วยนะครับ ดูเพลา พี ที โอ เต็มๆเลยครับ อ่า ใครที่หา สามสิบสี่ แรงไว้ใช้นะครับ ก็แนะนำกันเข้ามาดูสินค้านะครับ มาดูสินค้ามาทดลองมาทดสอบขับได้นะครับ เรามีพื้นที่นะครับ ให้เราได้ทดสอบระบบนะครับ อ่า ถูกใจก็ถึงจับจองกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูขอตัดไปชมทางด้านอุปกรณ์ต่อพ่วงกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปชมรถด้านหลังนะครับ ยังมีรถที่ขายได้อีกนะครับ ก็คั่นโฆษณากันนิดนึงนะครับ อ่ะ ท่านใดที่มองหาจอบหมุนอยู่นะครับ ช่วงนี้ออกดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายนาซานะครับ ขนาด หนึ่งเมตรหกสิบ เนี่ย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่วน หนึ่งเมตรแปดสิบ เนี่ย อ่า นี่ครับ หนึ่งเมตรแปด นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มารับเองมีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นของฟาร์มเทคตัวนี้เมตรหกนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เมตรแปดนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนตัว สอง เมตร อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สองเมตรยี่สิบนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สนใจก็มาดูสินค้ากันได้นะครับ เต็มสองฝั่งนะครับ หน้าร้านหรือว่าตัวตัดหญ้าเราเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ผานพวนนะครับ เริ่มต้นที่พวงละ สามหมื่น บาทนะครับ ผานพวนนะครับ ผานพวน ห้า ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ถ้าเป็น ห้า ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่ะ ผานขุดมันบ้างนะครับ ขุดมันถ้าเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวละ หมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเป็นของตาเพชรเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวละ หมื่นสี่พัน นะครับ นาซาก็ หมื่นสี่พัน ครับ ผานยกล่องนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นของนาซานะครับ อ่ะ หรือว่าจะเป็นโรตารี่มือสองครับ อ่ะ ตัวนี้เมตรแปดนะครับ เมตรแปด ตัวนี้อยู่ที่ราคาตัวละสี่หมื่นนะครับ อ่า ตัวนี้เมตรแปดเหมือนกันนะครับ สามหมื่นสามนะครับ หัวเกียร์ติด ตัวนั้นสองหมื่นห้าครับ อ่า อันนี้ตัวละสองหมื่นห้านะครับ เมตรหกนะครับ มาดูกันได้นะครับ สินค้าพวกโรตารี่มือสองเนี่ย ลูกค้าต้องมารับกลับเอง แล้วก็มาดูสภาพเองนะครับ เราไม่มีการส่งรูปให้ อ่า เดี๋ยวพาไปชมรถเกี่ยวกันบ้างนะครับ อ่า ข้ามมาหน้าร้านฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะมี รถเกี่ยวนะครับ อยู่สองคันนะครับ คันนี้ ก็ ราคาอยู่ที่สี่แสนสามนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ปากเลดคอเลดเกลียวดันคอสปริงนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ออเกอร์เดิมนะครับ แต่ทำเป็นเกลียวดันนะครับ เช็คตู้เช็คช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ เป็น ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี รถจดทะเบียนปีห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ สี่แสนห้านะครับ สี่แสนห้านะครับ มาคุยมาลองขับมาต่อรองกันได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนห้านะครับ ตัวนี้เป็นออเกอร์เลดนะครับ เกลียวดันคอสปริงนะครับ ทำตู้เบานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งชุดเต็มนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นรถตักนะครับ ติดจองนะครับ ก็รอจัดส่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ รอจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ อิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ก็รอจัดส่งวันที่ สามสิบ นะครับ เมื่อวานก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ทั้งสามท่านนะครับ เข้ามาจองรถมาจองสินค้าที่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวไปชมอู่ด้านหลังนะครับ ไปชมสินค้าด้านหลังบ้าง อ่ะเราก็ลงมาชมด้านหลังนะครับ อู่ด้านล่างนะครับ ลูกค้าที่ให้เกียรตินะครับ สั่งจองรถกับเราไว้นะครับ ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ <coughs> ตัวนี้ เค อาร์ ที นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับ ตัวนี้ก็ปรับสภาพนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอจัดส่งลงไปที่อำเภอท้ายเหมืองนะครับ จังหวัดพังงานะครับ สวยๆเลยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะได้ส่งวันพรุ่งนี้นะครับ ไปที่ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนยางหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือติดสติกเกอร์ ไล่สติกเกอร์ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เกาะหางสามารถส่งคุณลูกค้าได้แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาพร้อมสามชิ้นนะครับเนี่ย สามสิบสี่แรงใครที่จะซื้อปรับสภาพเก็บงานเนี่ย เราเก็บให้แบบนี้เลยนะครับ ท่อซิ่งหน้ากากนะครับ ต่างๆ สีต่างๆนะครับ แบตเตอรี่ต่างๆนะครับ เราเก็บให้เป็นชุดเต็มแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่งบประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เอารถที่ขายได้ รถที่ขายได้นู่นนะครับ มี แอล สามสอง อีกคันนึงนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ใช้งานก็พันกว่าชั่วโมงครับ พันหกร้อยชั่วโมง นู่นครับข้างใน นะครับ เป็นรถลานประมูลครับ เดี๋ยวพาเดินไปชม อันนี้ก็ เค อาร์ ที นะครับ ติดจองไปบุรีรัมย์นะครับ ไปบุรีรัมย์ครับคันนี้ อ่ะ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ตัวนี้ก็ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังมี สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ สามสองหนึ่งแปด นะครับ สี่ห้า เนี่ย ตามสภาพ สองแสนสอง นะครับ ยังปลุกไม่ได้นะครับ ยังปลุกไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีเวลาปั้นนะครับ อันนี้ สามสอง ครับ เดิมทั้งหมดนะ เดิมทั้งหมดนะครับ ท้ายต่างๆ เดิมนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ เดิม สามสองหนึ่งแปด โอ้ย ยางรั่วครับ ยางสวยนะครับ ตัวนี้รถไล่นะครับ รถไล่ รถไล่นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ช่างนัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ละหนึ่งคู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ดูนะครับ อันนี้ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ รอเข้าปรับสภาพทำสี นะครับ รอเข้าปรับสภาพทำสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด รอเข้าปรับสภาพทำสีนะครับ ตัว เอส พี นะครับ ตัวนี้ไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่า ส่วนเมื่อวานจองอิซากิคันนี้ไปอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ สามหก อยู่ฝั่งทางนู้นครับ คันหนึ่งนะครับ ไปปากช่อง อ่า อันนี้ก็คือรถทำสีเสร็จแล้วครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ก็มาเก็บระบบนะครับ ไปที่อำเภอสุวรรณคูหานะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ เร่งให้ทุกคันนะครับ เร่งให้ทุกคันนะครับ เร่งให้ทุกคันครับ ลูกค้าเริ่มหารถลงแปลงนากันแล้วนะครับ อันนี้ สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ไปที่สกลนครนะครับ คันนี้ไม่ได้เก็บสีนะครับ ก็มาเช็คระบบต่างๆให้ นะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็น อ่า สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ กำลังเก็บงานนะครับ คันนี้น่าจะได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้ก็ สามหก ครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็สามารถมาชมสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ทันกดปุ่มติดตามนะครับ ก็ฝากกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ มีรถใหม่ๆนะครับ เรามารีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ